ยาริสเข้าใหม่ 11 คัน คันที่สวยที่สุดอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว สวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ My Boy นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำนะครับ พามาชม TOYOTA YARIS นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าร้านเรานะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดียวที่เดิมอุบลราชธานีนะครับ ร้านเราสั่งซื้อ TOYOTA YARIS เข้ามาทีเดียวพร้อมกันถึง 11 คันเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าก่อนที่ 11 คันนี้จะเข้ามานะครับ TOYOTA YARIS ของเรานะครับ ไม่มีเลยนะครับ ก็คือซื้อมาเท่าไหร่ก็ขายหมดขายเกลี้ยงเลยนะครับ ทีมซื้อของเรานะครับ จัดเต็มจัดหนักให้มาพร้อมกันถึง 11 คันเลยนะครับ มีหมดทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1.2J 1.2E 1.2G นะครับ มีหมดทุกรุ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวโฉมปัจจุบันนะครับ ปี 18-19 ปีใหม่ๆ หมดเลยนะครับ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ทุกคัน และไมล์น้อยทุกคันนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 399,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาเลือกชมได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ มีทุกสี สีขาว สีแดง สีส้ม สีดำ สีเทานะครับ มีทุกสีนะครับ สามารถเข้ามาชมได้เลย วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ คันนี้ TOYOTA YARIS 1.2e สีแดงคันนี้นะครับ ปี 2019 ใน 11 คันใช่ไหมครับ ต้องบอกเลยว่ามันจะมีคันหนึ่งนะครับที่สวยที่สุด ไมล์น้อยที่สุด ใหม่ที่สุด สภาพดีที่สุด วันนี้ผมจะมาแนะนำคันนี้สวยที่สุด ใหม่ที่สุด ไมล์น้อยที่สุด และสภาพดีที่สุดนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าของคันนี้กันก่อนเลย ตั้งแต่ Minor Change ใหม่โฉมเก่าของ Yaris นะครับ ก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะครับสำหรับตัว 1.2e นะครับ จะให้มานะครับ เป็นไฟนะครับฮาโลเจนนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ในดวงเดียวกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ตัว 1.2e นะครับ จะยังไม่ได้ให้ไฟติดหมอก ไฟตัดหมอกมานะครับ แต่สามารถที่จะติดตั้งเพิ่มเองได้นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ เป็นช่องใหญ่นะครับ ด้านหน้า แล้วก็โลโก้ Toyota ของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าตัว Minor Change โฉมใหม่ของ TOYOTA YARIS นะครับ มีความคล้ายคลึงกับของ Vios อยู่สมควรนะครับ บางทีก็สับสนกันบ้างนะครับ ว่าตัวไหน Yaris ตัวไหน Vios นะครับ เฉพาะตอนดูด้านหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างของคันนี้กันบ้างนะครับ ดูที่แม็กก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นแม็กนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ TOYOTA YARIS นะครับเป็นขอบ 15 นะครับ แม็กขอบ 15 นิ้วจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นลวดลายนี้ดีไซน์นี้เลยนะครับ ด้านข้างมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ตัว 1.5e จะให้มา ตัว 1.5J จะยังไม่มีนะครับ แต่ตัว 1.5e จะให้มาเพิ่มนะครับ โอเค แล้วก็คันนี้ต้องบอกเลยว่าไฮไลท์ของคันนี้ก็คือสีนะครับ สีแดงนะครับ ช่วงนี้นะครับที่บริษัทของเรานะครับ จะมีรถสีแจ่มๆเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม สีเขียวนะครับ จะมีเข้ามาเยอะนะครับ คันนี้สีบอกเลยว่าสวยมาก และสภาพใหม่มาก สีเดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับ ไม่มีเก็บสีเลยนะครับคันนี้ มาดูที่ด้านหลังของคันนี้บ้างนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ สวยมากนะครับสำหรับดีไซน์ไฟท้ายของ TOYOTA YARIS นะครับ ด้านบนก็จะมีเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมกับเสาอากาศนะครับ เป็นเสาแบบธรรมดาอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็น ตัวรุ่นนะครับ เป็นตัว E นะครับ อย่างที่บอกไป 1.2E นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง 2 จุดนะครับ เวลาถอย แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นแผ่นทับทิมสะท้อนแสงให้นะครับ ในการขับขี่ตอนกลางคืน ป้องกันอันตรายนะครับ มาดูที่ความจุด้านหลังของคันนี้กันบ้างนะครับ พื้นที่ด้านหลังของ TOYOTA YARIS นะครับ ต้องบอกเลยว่า สามารถที่จะจุของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ และถือว่าเยอะเลยแหละครับ เพราะว่าเป็นประตู 5 ประตูนะครับ เป็นแบบแฮชแบ็กจะทำให้ด้านหลังสามารถจุของได้มากเลยนะครับ มาดูอุปกรณ์ ว่าครบหรือเปล่านะครับ นี่เลยครับ เครื่องปั๊มลมนะครับ แล้วก็น้ำยาปะยางอุปกรณ์ซ่อมนะครับ พร้อมนะครับ จากโรงงานเดิมๆ ครบทุกชิ้นไม่มีขาดนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับคันนี้สภาพยังใหม่เหมือนกับรถใหม่ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ว่า พื้นที่ด้านหลัง ความใหม่ของเบาะนะครับ ดูกันเลยคันนี้นะครับจะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ เพราะเป็นตัว 1.2e นะครับ นี่เลยนะครับ ความใหม่นะครับ ยังใหม่เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเค พอเข้ามานั่งดูแล้วนะครับ ก็ถือว่า ไม่อึดอัดนะครับ เพราะว่าขาสามารถยืดได้อีกนะครับ แล้วก็ยังยืดได้สบายนะครับ หัวก็ไม่ชนนะครับ หัวยังเหลือพื้นที่อีกเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเหมาะนะครับสำหรับการขับขี่ในเมืองนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS นะครับ ด้านหน้านะครับ ให้ดูภายในก่อนเลยว่าใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวหาว่าผมโกหกนะครับว่าใหม่จริงหรือเปล่า ด้านล่างครับ นี่สภาพ สวยใหม่นะครับ โอเค มาดูดีกว่าว่าใน 11 คัน คันนี้เลขไมล์น้อยที่สุดนะครับ น้อยแค่ไหนมาดูกัน นี่เลยครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่แค่ 6,884 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ กับสภาพรถที่ใหม่มากๆนะครับ ก็เหมาะสมกันแล้วนะครับ กับเลขไมล์นะครับ เพราะว่าการใช้งานนะครับน้อยมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์นะครับ สามารถที่จะ เทียบกับรถใหม่ได้เลยนะครับ ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการใช้งานน้อยมากนะครับ แต่ราคาที่ประหยัดไปนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก มาดูที่ออปชันของรถคันนี้กันบ้างดีกว่าว่า 1.2e ให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS คันนี้ อย่างแรกพวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ออปชันนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ถือว่าสามารถที่จะช่วย อำนวยความสะดวกได้พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนคลื่นวิทยุ เปลี่ยนเพลง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรับสายวางสายนะครับ ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุในการขับขี่นะครับ ก็ดีนะครับ คอนโซลกลางมาดูกันนะครับ คอนโซลกลางก็ วิทยุนะครับ เป็นแบบวิทยุ แบบกดปุ่มกดเอานะครับ แต่ก็เป็นดิจิตอลนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ก็เป็นแบบดั้งเดิมของ Yaris เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แอร์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะปรับ ความแรงของพัดลมนะครับ แล้วก็อุณหภูมิได้ตรงนี้เลย สะดวกสบายนะครับ AC นะครับ แอร์ภายในรถนะครับ ตรงนี้ปุ่มปิดแล้วก็ปุ่มออโต้นะครับ อันนี้ช่องลม มาดูกันที่ระบบเกียร์กันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT 5 สปีดนะครับ ที่ Yaris คันนี้ให้มา บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตัว B มีไว้ทำไมนะครับนี่ครับ มีคนถามมาเยอะนะครับ ตัว B ก็คือ แต่ก่อนมันจะใช้เป็นตัว L หรือเลข1นะครับ ที่ว่าเป็นเกียร์ต่ำนะครับ เกียร์ low แต่ตอนนี้เขาใช้เป็นตัว B นะครับ แล้วก็มีอะไรมาให้อีกเซ็นเซอร์ด้านหลังที่บอกไปนะครับ สามารถที่จะกดปิดได้นะครับ เวลาที่มันเสียงดังนะครับ มันหนวกหูนะครับ ก็กดปิดไว้ได้ กระจกไฟฟ้านะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ ส่วนคนขับเป็นแบบออโต้ ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าเช่นกันนะครับ พับได้ ออปชั่นก็มีประมาณนี้นะครับคร่าวๆ มาดูนี่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับ มาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับสำหรับเครื่อง Yaris 1.2e คันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับ 4 สูบนะครับ ขนาด 1,197 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 86 แรงม้านะครับ พอเพียงนะครับ พอเพียงสำหรับรถเก๋งแฮชแบ็กนะครับ Eco Car ในการขับขี่ในเมืองนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มาดูความเดิมกันบ้างนะครับ ว่ารถยาริสที่สวยที่สุดใน 11 คันนะครับ สวยขนาดไหน ไปดูที่หัวน็อตเลยครับ หัวน็อตนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่มีขยับนะครับ นี่ครับคานหน้า ไม่ใช่คานหน้านะครับ เป็นฝากระโปรง ฝากระโปรงตะเข็บ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ คานหน้าเนี่ย คานหน้าเดิมๆนะครับ สติกเกอร์จากโรงงาน สติกเกอร์จากโรงงาน คือผมดูแล้วมันก็เหมือนกับรถใหม่มากเลยนะครับคันนี้ แค่ใช้งานมาแค่ 6,000 โลนะครับ ใหม่จริง เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้ชมกันไปแล้ว ความใหม่ของรถคันนี้นะครับ ว่าคันที่สวยที่สุด คันที่ใหม่น้อยที่สุด คันที่ใหม่ที่สุด คือคันนี้นะครับ ใน 11 คัน สวยแค่ไหนสำหรับราคาคันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ TOYOTA YARIS 1.2e คันนี้นะครับ ใน 11 คันนะครับ ต้องบอกเลยว่ามาที่ซื้อเข้ามา 11 คัน ตอนนี้ติดจองไปแล้วถึง 3 คันนะครับ ใครมาช้าไม่ทันแน่นอนนะครับ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไม่รู้ล็อตหน้าจะมาตอนไหนนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ราคา 429,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 095-601-9066 หรือ Line ID myboy0053 นะครับ หรือใครนะครับไม่เชื่อนะครับว่ารถใหม่จริงสวยจริงนะครับ สามารถเข้ามาพิสูจน์กับตัวเองได้เลยนะครับ ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ มาดูเลยครับว่ารถคันไหนสวยนะครับ รถคันไหนไม่สวยมาเลือกเองเลยครับ มี 11 คันให้เลือกนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ